สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เย็นนี้ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบใช่ไหมครับ
ครับผม
ประจวบคีรีขันธ์อยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอู่อาจารย์วิโรจน์ ด้านหลังนะครับวิโรจน์ไดนาโมแอร์แบตเตอรี่ แล้วก็เป็น คนแรกในจังหวัดปราณบุรีที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์เดชาพาไปนะครับหลังจากการแนะนำตัวเสร็จเรียบร้อยอาจารย์เดชาจะพาทัวร์ แล้ว ว่าโครงการที่ ขยายเพิ่มเติมนั้นหลัก ประมาณ10 กว่าล้านเองนะครับของอาจารย์วิโรจน์ไม่มากนะครับเดี๋ยวดู ตอนนี้เราจะให้อาจารย์วิโรจน์แนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมลุงโลด ธนาศิริพัฒน์ครับ
ครับ ทำเกี่ยวกับ
ก็ เป็นเจ้าของร้านไดนาโมแอร์ กำลังจะขยายเปิดอู่ใหม่สาขา 2ทำพวกเครื่องทุ่งล่าง
ครับ
ทำทุกอย่างครับขายอะไรด้วยครับผม
ครับผม ตอนนี้ ที่ขยายใหม่เพราะตรงนี้ไม่มีที่เก็บของแล้วถูกไหมครับ
ครับผม พอหลังนี้มันเต็มแล้วครับผม
หลังนี้มันเต็มแล้วตอนนี้ต้องเอาหลังใหม่แล้ว
ครับ ก็เลยขยายไปหลังใหม่ ครับผม
และบ้านข้างหลังก็ไม่มีที่เก็บแล้ว <laughs> อาจารย์
ครับ บ้านหลังข้างหลังก็เต็มแล้วตอนนี้ขยายอู่ใหม่
เต็มแล้ว โอ้ใหม่กว้างขวางมากนะครับก็ไม่มากฮะ10
ครับผม ครับผม
กว่าล้านสำหรับจิ๊บจิ๊บสำหรับ
ครับผม
<laughs> อาจารย์วิโรจน์ ก็โครงการลดควันดำนะอาจารย์วิโรจน์ทำตั้งแต่ยุคต้นๆเลยนะครับเขาเรียกว่า เบอร์ต้นๆของโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมของชมรมรวมช่างด้วยใจแล้วก็เคยไปสัมมนาอบรม กับรวมช่างด้วยใจมาหลายรอบ ตอนนี้เราจะให้อาจารย์เดชาพาไปดูนะครับว่าของในร้านเอาชั้นล่างพอนะแล้วก็ไปดูอู่ใหม่
ครับผม
นะครับเอาคอยติดตามนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชาราศีกันวันนี้มาพบกับเฮีย กาซอนะ <laughs> มาที่
ครับผม
ปราณบุรีนะครับ
ครับ
รุ่งโรจน์ไดนาโม
ครับ
แอร์ and แบตเตอรี่ and คาราโอเกะ and หัวปลาหม้อไฟหรือเปล่า
ครับ
<laughs> แหมพูดแล้วหิวเนาะ
ครับ
นะเดี๋ยวเฮียก็จะพาไปเลี้ยงอาหารทะเลกันริมปากน้ำปราณ
ครับผม
นะครับบ้านนี้แถวสามคีรีศรีประจวบเขาอยู่กัน
ครับครับผม
มาจากเมืองปราณไปโด่งดังที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ก็ มา ที่ร้านนะครับ กว้างใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็สังเกตง่ายอยู่ริมถนนเพชรเกษม นะตรงข้ามกับศูนย์ การกำลังสำรองโอ้โหนะ มั่นคงแข็งแรงมาก
ครับผม
<laughs> นะอยู่ตรงข้ามเลยเห็นตึกสีฟ้าๆอยู่โกลบอลอยู่ใกล้ๆนะฮะสังเกตง่ายมีปัญหาเรื่องรถลาซื้ออะไหล่แอร์ไดนาโมนะครับมาที่นี่รุ่งโรจน์นะครับเดี๋ยวเฮียเขาจะพาไปชม
ครับ ครับ
เป็นสถานที่ใหม่ใช่ไหม
ครับผม
กำลังสร้างใหม่เห็นว่าหมดไปเป็นสิบล้าน
ครับผม ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเฮียช่วยพาไปหน่อยครับ
ครับครับผมครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ถ่ายท่านะถ่ายหน้าร้านก่อน ก็เนี่ยบ้านแคบไปหมดเลย ของไม่มีที่วางแล้ว
นะฮะ นะครับก็ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสินค้า อุปกรณ์อะไรต่าง
ครับ
ดูข้างในที่จะเดินไม่มีแล้ว
ๆนะครับ
ครับ
นะฮะสำหรับบริการลูกค้าครับมีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นะฮะ นะครับ อะไรมีทุกอย่างนะฮะ
ครับ
ทุกตารางนิ้วเป็นอะไรทั้งหมด
ทุกอย่าง นะครับนะฮะนี่เราต้องขยับขยาย นะเลยต้องขยับขยายกันไป แล้วก็จะให้เปิดบริการเร็วๆนี้ครับนะฮะ มาชมกันนะครับ
จากอู่เก่าไปอู่ใหม่สาขา3สาขา2นะ
ครับสาขาสอง เดิน
ครับตึกสีฟ้า
เอาละครับเดินทางมาถึงท้องพระโรงเสร็จเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่ท้องพระโรง <laughs> หมายจะพาไปดูลิเกซะแล้ว
ครับ
นะ เดินทางมาถึงไม่ใช่ท้องพระโรงนะเฮียนะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นอู่ครับ
อู
อู่
แห่งใหม่
ครับอู่แห่งใหม่
ของรุ่งโรจน์
ขาย ครับเปิดขายอะไร
หายอะไร
แล้วก็ซ่อมช่วงล่างซ่อมเครื่องซ่อม ทั้งหมดเลยในรถยนต์
เบรกคลัตช์เกียร์ไดนาโม
ครับครับผม
นะไดชาร์จไดสตาร์ทแอร์ทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือขายเมื่อเบียร์
ครับ ครับ
<laughs> ไม่เอานะ ไม่แน่เหมือนกันไว้บริการลูกค้านะ
ครับ เพราะว่าจะขายอะไรทุกอย่างเลย
ขายอะไร
อะไรเกี่ยวกับเครื่องกับไดกับแอร์
หัวใจอะไรมีไหมครับ
ครับผม
อันนั้นชื่อเพลงนะ
ครับผม
โอ้มาที่นี่กว้างขวางมากต้องถามนิดนึงละครับว่า
ครับ
เนื้อที่กี่ตารางเมตรครับเนี่ย
เนื้อที่ก็ประมาณ200กว่าครับ
200 กว่า
ครับผม
สองงานนี่
ครับ
เอ้ยไม่ถึง
สองงานกว่าก็
200 ตารางวา
200กว่าตารางวาก็เท่ากับ2งานกว่า
สองงานอันนี้ตารางเมตร
ครับผม ครับผม
ต้องก็บอกงานกว่าๆนะ
ครับผม
ครับก็โอ้โหกว้างขวางพอได้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็อยากถามเอ๊ะทำไมถึงชอบสีฟ้าล่ะครับ
สีฟ้าเพราะว่ามันดู
มันดูเป็นยังไงมันดูยังไงมันยังไง
สดใสครับผม
มันอยู่ใกล้ทะเลหรือว่าอะไร
ครับผม ใกล้ทะเลเพราะสีฟ้าจะจำง่าย
ตั้งใกล้ สีฟ้าจำง่ายโอ้
ครับผม ครับ
สีฟ้าได้เหมาะกับคนเกิดวันศุกร์นะ
ครับผม
เฮียเกิดวันศุกร์ว่า
ครับผม
ใช่เหรอ
ครับใช่ครับผม
เกิดวันเดียวกันเลยซอเกิดวันไหน
ครับครับผม
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
วันศุกร์คนวันศุกร์เนี่ยจะสีฟ้าเขาจะสีประจำวันเกิดเนาะอ่ะดูแล้วมันสบายหูสบายตานะ
ครับผม ครับผม
แต่เรานี่ไม่ใช่ว่าเขามองดูเราสบายตานะแต่เรามองดูเขาไม่ก็สบายใจ
ครับ ครับผม และอย่างเวลามาหาอู่ผมง่ายติดโกลบอลเฮาส์เลย
ติดโกลบอลเฮาส์
ครับผม
นะฮะอันนั้นเป็น background ให้เราเลย
ครับ background ให้เลยครับผม
แล้วมองเห็น อาคารสีฟ้าอย่างนี้
ครับผม
น่าสังเกตง่ายนะครับอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากมาเขาเรียกมาจากทาง
ครับผม
ประจวบ
ครับผม
หัวหิน
ครับผม
จากหัวหินมาถึงก่อนเข้าปราณเนาะ
ครับ
นะครับจะเห็นสังเกตง่ายครับโกบอนนะสีฟ้า
ทีนี้หมายถึงว่า ของผมบ้านหลังในก็สีฟ้าแล้ว เลยก็เอาให้ฟ้าให้เหมือนกันเลย
อ๋อบ้านหลังในเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ก็เลยฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหน่าติดกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับ เป็นโรงซ่อมด้วย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่าเป็นอะไรอุปกรณ์การแสดงของ อุปกรณ์การใช้งานของ นะช่าง นะครับ
ครับผม
มีตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยใช่ไหม
ครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้
นั่นเห็นไหมมีครบวงจรเลย
ทำครบวงจรเลย
ครับผม แล้วก็ ด้านบนเป็นอะไรครับสวยๆ
เป็นที่รับรองลูกค้าครับผม
ที่รับรองลูกค้าให้ลูกค้ามานั่งรอเวลา รองานนะฮะ
ครับนั่งรอแบบ
รอจิบกา
ทำแบบเหมือนศูนย์จิบกาแฟครับผม
แฟเป็นห้องแอร์ติดแอร์
ครับผม
เย็นๆนะ
ไปเปิดบ้านข้างโน้นกันเลย
แล้วก็จะมองเห็นวิวด้านหลัง
ครับผม ครับ
ทางโกบอนด้วยนะ
ให้ลูกค้ามองวิวแบบอยู่ในห้องแอร์ก็ได้อยู่นอกห้องก็ได้ก็มีวิวให้ดู
ก็ได้ เหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็สถานที่กว้างขวางโอโถงเลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าหากท่านมาแล้วก็ เรียกว่ามาแล้วสบายใจมาเหมือนมานั่งพักผ่อนด้วยนะไม่ต้องรอ
ครับเพื่อนฝูงมาพักได้ครับผม
สบายสบาย
ครับผม
นะครับมารอเอารถมาซ่อมก็นั่งรอกันข้างบนนะครับมีห้องรับรองห้องแอร์สำหรับเป็นห้องรับแขกของลูกค้านะครับก็ที่นี่สบายใจ
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะ ทางด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวยังประดับตกแต่งอะไรต่ออะไรเราก็จะมาดูกันอีกทีเนาะ
ครับผมครับผม
ว่ามันออกมาเป็นยังไงสวยงามนะตอนนี้ยังเป็นโครงสร้างเฉยๆนะ
ครับผม ครับผม
นะแล้วด้านข้างเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นบ้าน
เป็นบ้านพักครับผม
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยครับผม
อ๋อมีอะไรโชว์บ้างหรือเปล่าเนี่ย แหม ไหนๆจะไปก็ต้องไปล้วงคองูเห่ากันแล้วครับ <laughs> บอกเขามีอะไรไหมถามได้ว่ามีอะไรไหมเขามีดิครับแหมอู่เขาขนาดนี้ นะอู่เขาขนาดนี้อย่างน้อยๆก็มีลูกน้องสองตัวนี่นะ คุมเชิงไว้แล้ว แดนแต่แดนแต่แดนแหมค่อยๆเปิดนะฉาก นี่นะครับโอ้โห <laughs> ประตูเขาค่อยๆขึ้นเป็นระบบ
ครับ
เขาเรียกว่าไฮโดรลิกนะใช้รีโมทคอนโทรล
ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านพัก
อันนี้เป็นบ้านพักของเฮีย
ครับผม
โอ้นะครับ
ครับผม
ทุกอย่างก็เต็มหมดนี่นะ
ครับ
นะครับแหมระดับอู่ระดับมือโปรว่างั้นนะฮะของเมืองปราณบุรีนี่นะครับ
ไม่ถ้าอาจารย์ มองหลังบ้านก็เต็ม
มองมา
บ้านหลังบ้านนี้ก็ยังเต็ม
หลังบ้านก็เต็ม
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
อะไรล้วนๆ ครับนะนี่เราก็มาพามาชมกัน นะครับโอ้โหนะฮะก็ ต้องมาใช้บริการกัน นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ใช้ เปิดรับใช้ลูกค้า
ครับผม
เร็วๆนี้นะครับเอ้าเฮียมีอะไรอยากจะฝากถึง
ครับ
ครับแล้วก็มาถึงช่วงนี้นะครับแวะมาเยี่ยมชม อู่แห่งใหม่ ของเฮียแล้วนะครับ เรื่องบริการลูกค้าอย่างน้อยๆก็ต้องมีนะพวกว่า
ครับ
น้ำหยูกน้ำยาน้ำ
ครับผม
มูกน้ำมันอะไรต้องมีบ้างนะฮะสำหรับ
ครับ
ใช้บริการ
ครับผม
นะเป็นการดูแลปกป้องเครื่องยนต์มีอะไรบ้างครับที่ ประจำอยู่ในศูนย์ของเรา
ครับก็มี รถควันดำ
รถควันดำอยู่ในโครงการไหมฮะ
ครับผม อยู่ในโครงการครับผม
ครับของสใหญ่ยนต์จูนนิ่งชมรม รวมช่างโดยใจ
ครับผม
นะฮะแล้วก็น้ำมัน ล้างเครื่องล้างหัวฉีดน้ำมัน อะไรต่างๆดูแลรักษาเกียร์เครื่องยนต์ต่างๆนะครับก็มีบริการไว้ด้วย
ครับ ครับมีครับผม
นะครับของสใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับของสอใหญ่จุดหนึ่ง
ครับผมนะก็อย่าลืมนะลูกค้าแวะมาใช้บริการได้นะครับแล้วก็
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นะครับเราก็เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับก็ มีอะไรที่อยากจะให้เรารับใช้ นะฮะก็มาใช้บริการของ
ครับ ร้านลุงโลดครับผม
อู่รุ่งโรจน์ อู่รุ่งโรจน์ของเรานะครับ
ครับผม
ฝากไว้ฮะสำหรับพี่น้องชาวปราณบุรีแล้วก็ใกล้เคียงนะถ้าแวะผ่านมามีปัญหาเรื่องรถหรือว่าอยากจะแวะมาทักทาย
ครับผม
<laughs> มาเอาซื้ออะไรก็ได้
มาพักกินกาแฟได้
พักทานกาแฟได้
ครับผมครับผม
นะครับเจ๊มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรละ
ยิ้มอย่างเดียวเลยเจ๊
ครับ
<laughs> ยิ้มต้อนรับนะ
<laughs> ครับผม ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับเฮียชัยเอ้ยใช่ไหม
เจโรด
เฮียโรด
ครับผม
<laughs> แต่เฮียชัยนี่ก็แต่งหน้าแล้วนะ
ครับผม ครับผม
คนละคนกัน
ครับผม
เฮียชัยผมไปทำอะไรก็ได้
ครับผม ครับผม
เฮียชัยผมไปทำ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ แล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับสอยยนต์จูนนิ่ง และก็ ร้านลุงโลดนะครับลุงโลดนะครับ
ครับผม
และผมชาลาศีกันก็ต้อง ลาท่านไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ